มื้อนี้อุ้ยกับไอ้น้องชอปเปอร์ก็สิพากันไปตัดหญ้าให้ควายจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่ามีภารกิจมื้ออื่น มีคนเลี้ยงจ้าก็เลยต้องออกหา ตัดหญ้าจ้า ชอปเปอร์ขี่รถออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเสือกจักข้าวก่อน เสือกเขาก็เสียไปไว้ทำมัดหญ้า โอ้ย ฝนตกบ่จ้าพี่น้อง ทางไกลเป็นไดเนาะจ้าฝนตกบ่ บ้านอุ้ยฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี่จนว่าได้ไต่อึ่งต้มนึงเอารถจ้า บ่ได้หลายได้ได้ต้มเดียว โอเค เห็นเสือกแล้วก่อนค่ะเอาเสือกไว้ถับไปมัด หญ้า โอ้ยมันสิออกได้บ่นี่ จ้ะ โอ้ยจะอีหยังเป็นหยังเนาะ คุณ ผู้บ่าวหน่อยถ่ายอยู่เทิงรถพุ่นจ้า เขา เห็นหมองหญ้าไว้ ก็เลยว่าสิไปเอาเครื่องแกงแกงเอาจากเขา แต่บ่รู้ว่าสิลงได้บ่ได้มื้อนี้คันมีน้ำก็สิได้ลงคือเก่าแล้วจ้า ไป วัยรุ่น สตาร์ทเครื่อง ไป เฮา โอ้ยวัยรุ่นขับรถนี่ คักอีหลีจ้า เดี๋ยวหาหมองคอก่อน เบาก็ได้จาน มุ่งหน้า ไปทางตีนภูหุ่นละจ้าพี่น้องเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศทางหน้าเด้อจ้า ไปแล้วจ้าพุ่น โอ้ยมื้อนี้ซุ่มเย็นคักจ้าเมื่อคืนฝนตกดีหลายนี่ รถมาเด้อทางหน้าจานเอ้ย ตาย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 เออเออเออ โอ้ยขี่รถบ่มีหลุมเลยวะ จากน้อยหญ้าก็สิขึ้นน้ำมูนี่ก็สิได้กินอยู่ควายก็เลย ย่านแต่มันมาตกต่อเนื่องนั่นล่ะจ้า พี่น้องลมแห้งแห้ง หน้าที่ต้องรับผิดชอบ เอ้า ตาเรียนมีควายมาไว้อีกตาเหิงน่ะ
แล้ว
เตี้ยโอ้คือทรงงามเถอะล่ะ ควายแม่ผมก็นี่เอองามอยู่งามอยู่ สองตัวพุ่น เบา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 โอ้โทษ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 ตายตายตาย โอ้พุ่นน่ะเขาซื้อปลามาเลี้ยงนี่ป่ะเนี่ย ค่อยๆเด้อหัวเทียนเขาสิบอดเด้อ โอ้โห ฝนตกน้ำหงทางอยู่นี่ ตกแห้งเติบได้เมื่อฟังฟังช่วงตีสามก็ตีสี่นี่แหละมันตกเมื่อคืนนี่ เศร้ามืดนั่น เมื่อมือแรงแมงกอกสิออกบ่ ไปหาไต่แมงกอกไต่อึ้งมือแรงพี่น้อง ฝนตกบ่น้อจ้าทางไกล ส่งข่าวในเด้อจ้า โอ้ลมแห้งเลยเนี่ย เออวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นน่ะ ชึบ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 อันนี้คือหนองกุงจ้า เขาสิมาตัดหญ้าอยู่เลาะนี่แหละจ้าพี่น้องมันเป็นสาหนองหญ้าป้องจ้าเป็นหญ้าป้อง ของลุงกับป้าจ้านี่อยู่แถวนี่แหละจ้า เอาเขาก็ไม่ได้น้องยังมาหอบหญ้าบัดนี้ นี่ขี้เสียบกับไว้ไว้มุมนี่ หนทางนี่ นี่โอ้โทษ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 นี่แหละจ้าน้องหญ้าที่สิมาตัดมือนี่ เบรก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 จานเบรกเบรกเบรกโอ้โถโถโถไว้โอ้ว้าว โอ้สาวจอด <laughs> มากับวัยรุ่นนี่ทำใจลำบากอีหลีจ้า ป้าดเบิ่งหนองหญ้าดูพี่น้องจ้าบัดนี้ เอาเดี๋ยวแม่สิ ห่อหน่ะ มันเล้งเครื่องก่อนเด้อ สำทาสตาร์ทเบิ่งก่อน อ่ะพี่น้องเตรียมตัวพร้อมลุยงาน แม่ลูกสายหา ป่วนมัดบ้านคือสองคนนี่แหละพี่น้อง อ่ะ อึบ อู้บ่ได้ตัดโดนหรอ มันหนูเฮ็ดหางในนี่หรอติเนี่ย ตัดเองจ้า ลูกชายตัดบ่เป็นแม่ตัดเอง ใบมีดก็บ่ค่อยอยากเข้าปานใดดอกจ้า ก่อนออกมาก็ลืมฝน แต่ก็ดีแน่ว่าหญ้าป้องมันเป็นหญ้าที่บ่หยาบเนาะจ้า มันเป็นหญ้าพลอยๆจ้า เฮาดึงจั่งซี้ก็ขาด กินดีดีเด้อจ้านี่ ควายอยู่คอกของอุ้ยนี่ หวดเอาหวดเอาจ้า จ้า ก็จะเร่งความเร็วขึ้นจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพื่อความเร็วแล้วก็ พี่น้องก็สิบ่ได้เบิ่งแบบโอ๊ยคือเฮ็ดช้าแท้อิหยังประมาณนี้นะจ้าก็เลยเร่งความเร็วให้กับการตัดหญ้าน้อยนึงจ้านี่ก็เป็นภาพรวมๆจ้าป่ามันป่าอ้อยก็เป็นของญาติพี่น้องนี่ละจ้า ส่วนสระนี่ก็เป็นของป้าคือกันจ้า เพิ่นก็ว่าโอ๊ยน่าไปเอารถเด้อหญ้าป้องอยู่สระข่อยหลายหลายจะมาเห็นก็หลายอีหลีละจ้า ก็เลยได้โอกาสหวดเอาหวดเอาแบบนี้เลยจ้า ส่วน ส่วนอ้ายไอ้เสียงเราก็ไปเลี้ยงควายจ้า นี่ก็เป็นเวลาของแม่กับลูกจ้า แม่กับลูก ตัดหญ้าไปให้ควายเนาะจ้า นี่ ส่วนผู้ชายมื้อนี้ก็เป็นน้องชอปเปอร์เด้อจ้า น้องชอปเปอร์ ชอปเปอร์เป็นตากล้องให้เด้อจ้ามื้อนี้ จ้ะ ตัดเองจนจนชินมือแล้วจ้า เครื่องตัดหญ้านี่ ขอแค่ว่ามีหญ้าให้ตัด ตัดได้จ้า นี่หวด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 เอาเลยจ้า ชีวิตประจำวันวนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละจ้า บ่เลี้ยงควายก็หาหญ้า ถ้ามีหม่องให้หาให้ตัดให้เอาเนาะจ้า ส่วนหลายก็จะเป็นล่ามเป็นเลี้ยงอยู่ตามทุ่งนา แต่ถ้าฝนลงจั่งซี้พี่น้องเอ้ยคงจะหายากละจ้าจักหน่อยที่ล่ามควายนี่ให้ นาเขาเจ้าก็สิลงไถหุดนาหว่านข้าวหว่านน้ำกันจ้า หวดหวดเอาแบบนี้ล่ะจ้า ง่ายๆจ้า หญ้าป้องมันเป็นหญ้าที่พลอยจ้าพี่น้องจ้า จ้าตัดได้สักพักหนึงก็สิพักเบรกก่อนจ้าเดี๋ยวให้น้องชอปเปอร์เขา มาหอบหญ้าไปใส่อีเล่งก่อนเนาะจ้า จ้า ผู้แม่ตัดก็สิได้ต่างเศร้าเมื่อยพร้อมจ้า ให้น้องชอปเปอร์มาหอบหอบใส่รถยัดใส่รถก่อนจ้า อาจารย์พี่น้องไปเศร้ามีแห้งกินน้ำกินท่ากันก่อนพักเบรกจ้าพักเบรก นี่นะจ้าชีวิตนักสู้อีหลีจ้า โอ้โหแผนกขนหญ้านะคะ แผนกขนหญ้า สีเสียกับสีหญ้าคือเขียวคือกันแถบาทนี่ ตัดไว้ก็ได้ประมาณนึงอยู่จ้านี่ แต่คือสิบ่ได้เต็มอีเลงดอก แต่ว่าสาหน่วยนี่ก็สิได้อยู่ประมาณสองอีเลงจ้านี่ มีตีนมีตีนเคลียร์คุณดิ ใส่มือแน่ก็ได้ดอกจาน โอ้เสียดายเพิ่นมาตัดมาเกี่ยวออกก่อนจ้านี่คันเพิ่นบ่มาเกี่ยวออกก่อนนี่สิยาวงามกว่านี้อยู่ วนแล้ววนแล้ว คันแม่นว่าน เป็นลำยาวๆมาเล่าวขึ้นเล่าวขึ้นนี่ควายก็กินดีเด้อจ้ะ เป็นลำเป็นลำที่มันนั่นแตกอะเอาไปน้ำรถลูก กินเมดประเภทหญ้าปอง แต่ควายบ้านเจ้าเพิ่นก็บ่กินดอก แต่ของอุ้ยมันบ่กินแต่เสาหัวเพราะมันแรงว่านึงค่ะมันอึดหญ้ากินจ้ะ แม่ตัดลูกหอบจ้ะ ซอยกันคนละไม้ละมือ เชืบเชืบเชืบห้วยสิบ่ได้อีเหลงนึงอยู่บ่ ที่ตัดไว้ พอดีแล้วเอาไปไว้ก่อนเราค่อยมาเอาอีกเอาเมดให้เอาเมดสะหน่อยนี่ละเฮา อาจารย์พี่น้องจ้ามื้อนี้ช่องฮักเด้ออีสานชาแนลแม่ลูก คู่หูดูโอนี่ก็สิหนีจากอำลาก่อนจ้าเดี๋ยวไปพบพ้อกันได้ในคลิปใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยก็สิขออนุญาตไปตัดหญ้าอีกก่อนให้ชอปเปอร์เอาหญ้าไปใส่รถให้เต็มๆแล้วก็เสียไปไว้นาให้ควายจ้าเอาจ้าขออนุญาตไปทำภารกิจให้มันเรียบร้อยกันเด้อจ้าเด้อเอาชอปเปอร์สวัสดีครับเน่ครับ